อีกเหตุการณ์หนึ่งอันนี้ปทุมธานีเป็นเรื่องรักสามเศร้าของเด็กๆวัยใสนะครับผู้หญิงคนกลางเนี่ยอายุเพียงแค่ประมาณ16ปี
ค่ะ
แต่ดันไปคบซ้อนกันนะครับกับหนุ่มวัยกระเตาะ15กับ16แล้วกลายเป็นว่าพอวินาทีที่3คนเนี่ยมาเจอกัน
ค่ะ
เด็ก16เลยเอามีดเนี่ยเสียบเข้าท้องเด็ก15 3แผล
อืม
ตายนะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเหตุการณ์นี้หนุ่ม15เนี่ยเด็ก15คนนี้
ค่ะ
เนี่ย พยายามจะวิ่งหนีตายลงน้ำไปเขาบอกกลิ้งตกน้ำเลยนะครับแล้วท้ายที่สุดเนี่ยเพื่อนก็ไม่สามารถที่จะเหมือนกับแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยทันก็เสียชีวิตไปนะครับสำหรับเด็ก15คนนี้มีสภาพบาดแผลถูกแทงตรงบริเวณหน้าอกซ้าย1แผล
อืม
ท้องขวา1แผลนะครับแล้วก็เหมือนกับถูกแทงตามตัวอีก1แผลนี่คือสภาพศพตอนที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบนะครับตรงนี้จุดเกิดเหตุคือพื้นที่สภ.ลาดหลุมแก้วนะครับถนนนาตาเขียวหมู่5ตำบลระแหงในอำเภอลาดหลุมแก้วปทุมธานีนะครับตัวมือมีดเด็ก16ที่บอกเนี่ยคุณผู้ชมปรากฏว่าเจ้าตัวหลังจากก่อเหตุก็
อืม ค่ะ อืม
ไม่ได้หนีไปไหนนะครับยืนรอตำรวจ แล้วก็เอาของกลางเนี่ยก็คือไม่ได้ทิ้งด้วยนะฮะเขาบอกว่าเป็นมีดปลายแหลมยาวประมาณ1ฟุตได้ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมครับตัวคนก่อเหตุยืนรอมอบตัวนะส่วนคนกลางที่เป็นฝ่ายหญิงก็คือน้องซีเรียกเป็นนามสมมุตินะฮะน้อง 16เนี่ยคนนี้เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
น้อง16บอกว่าเขากับคนตายเนี่ย เคยเป็นแฟนกัน
ค่ะ
ในอดีตนะครับแต่เลิกกันมานานแล้วแล้วก็มาคบกับมือมีดคนก่อเหตุ
อืม ค่ะ
คบมา5เดือนแล้วกับคนก่อเหตุเนี่ย ก่อนหน้านี้คนก่อเหตุกับแฟนเก่าก็คือคนตายเนี่ย เคยมีเรื่องกันมาก่อน
อ้อ
แต่ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาไปด้วยกันกับกลุ่มเพื่อนแล้วขากลับเนี่ยคือกลุ่มเพื่อนกลุ่มนี้ก็มีคนตายอยู่ด้วย
อืม
ขากลับตัดสินใจให้คนตายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์ให้
ค่ะ
แล้วตัวเองนั่งซ้อน ประมาณว่าให้แฟนเก่านะขี่แล้วตัวเองซ้อน
อืม
แล้วจังหวะที่ซ้อนเนี่ยมันดันมาเจอกับทางฝั่งคนก่อเหตุโดยบังเอิญ
ค่ะ
เขาเลยจอดและเคลียร์กันปรากฏว่าเคลียร์กันไม่ได้ครับ
อืม
มือมีดเนี่ยซึ่งก็ยังเป็นวัยกระเตาะอยู่นะฮะ15-16 ปีก็เลยไปแทงเนี่ยน้องคนตาย3แผล
ค่ะ
เหตุเพราะนี่แหละครับเจออยู่กับแฟนเขา
อืม
นี่นะฮะเจ้าตัวอ้างอย่างนี้นะฝ่ายหญิงนะครับคุณผู้ชมครับในขณะเดียวกันเนี่ยพ่อแม่ของทางฝั่งน้องคนตาย เขาบอกมาที่เกิดเหตุพอรู้ว่าลูกถูกแทงแบบนี้เนี่ยเสียใจแทบจะลมจับเลยนะครับแต่คุณแม่เล่าว่าอะไรรู้ไหมฮะคุณแม่บอกว่าก่อนหน้านี้เมื่อ5วันก่อนเนี่ย5วันที่แล้วเนี่ย
อืม ค่ะ
เพิ่งมารู้ว่าลูกชายเนี่ยกลับไปคบกับแฟนเก่า
อ้าวคืนดีกัน
ก็ คือน้องซีน้องอายุ16ปีที่มาเล่าให้ฟังเมื่อกี้
อื
ที่ให้เขาขี่ให้อ่ะ
ค่ะ
สรุปว่าในมุมพ่อแม่นะครับ เด็กอะคบซ้อนยังไม่ได้เลิกกับคนใหม่ของเขาที่คบกันมา5 เดือนน่ะแล้วกลับไปหาคนเก่า
ก่อนที่จะมา คืนดี
ใช่5 วันนะฮะคบกันซ้อนกันไปซ้อนกันมาสุดท้ายลูกแม่เสียชีวิตจากการถูกแทงนะครับฟังเสียงคุณแม่หน่อยครับ
อ๋อแล้วไปคบกับ
เขาเคยคบกัน แล้วเขาก็เลิกกันไป แล้วเขาก็เพิ่งกลับมาคบกันได้ประมาณ4-5 วันนี่แหละ
แล้วเราพอจะรู้ไหมว่าคนชื่อเนี่ยเขามีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่า
ก็มีเนี่ยค่ะไอ้คนที่แทงลูกหนูนี่แหละค่ะ เขาคบกัน
อ๋อ
ตอนนี้เนี่ยทางฝั่งมือมีดนะครับตำรวจก็มีการคุมตัวไปที่สภ.
แล้วรถมอเตอร์ไซค์นี่ก็เป็นของผู้หญิงใช่ไหมครับ
ลาดหลุมแก้วแต่เนื่องจากเป็นเยาวชนด้วยนะครับก็แจ้งข้อหาแหละฆ่าผู้อื่นนะครับแต่สหวิชาชีพต้องร่วมสอบอีกซึ่งเบื้องต้นผลสอบเนี่ยทางผู้กำกับท่านก็แจ้งมาแบบนี้นะครับน้องมือมีดเนี่ยเขาบอกว่าเขาก็เป็นคนก่อเหตุจริงๆรับสารภาพว่ามาจากความหึงหวง
ค่ะ
ก็ไปรู้ว่าแฟนตัวเองเนี่ยไปกับคนตายซึ่งเป็นอดีตแฟนของเขา
อือฮึ
แต่พ่อแม่เขาบอกเขากลับมาคืนดีกันแล้วนะ5 วันที่ผ่านมาเขาบอกว่าเขารู้นะครับว่าไปด้วยกันเลยขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาแล้วมาเจอกันกลางทางสุดท้ายก็เลยแทงเขาตายนะครับตอนนี้ก็มีการนำตัวน้องมือมีดคนนี้เนี่ยฝากขังที่ศาลเยาวชนจังหวัดธัญบุรีแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
ก็เป็นหน้าที่ของสหวิชาชีพในการ ดำเนินการต่อไปนะฮะอายุ 15-16 มีแฟนไม่แปลกนะฮะแต่ฆ่ากันตายเนี่ยแปลก
ใช่ อายุ15เอามีดไปแทงอกคนอื่นเขาแบบโอ้โฮใจนะ
โอ้โห 3 แผลอะ
อื้อฮือ